อ้าวมาแล้วได้ขี่จักรยานได้แล้วยาฮู ดีใจจังเลย เก่งมากค่ะก็ไปสิคะตีโค้งไปเลยจ้ะ ดีใจไหมคะขี่ได้แล้ว เก่งมากเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
แม่แม่วิ่งสิ
อะไรคะ
แม่วิ่งไปสิ
โอ้โห
แล้วก็ตามหนูให้ทันอะ
โอเค อ้าว
พยายามให้
โอเคโอเค แม่เดินก็ ก็ดีแล้ว <laughs> ไปเลยค่ะลูกไม่ต้องห่วงแม่หนูไปให้แบบไกลๆลูกจะได้ถีบจักรยานได้เก่งๆแล้วค่อยวนกลับมาหาแม่ แม่ก็เดินไปเรื่อยๆ ว้าววันแรกขี่จักรยานสองล้อ เก่งมาก ของขวัญวันแม่ สุดยอดค่ะลูกสาวฉัน เรามาขี่จักรยานกันที่สวนรถไฟนะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศหลังเลิกเรียน สงบเงียบผู้คนเบาบาง นี่ค่ะ สวยงาม อากาศดี ดี หายใจลึกๆเต็มปอดได้เลยนะคะ ตีโค้งค่อยๆตีโค้งเบรกด้วยโอเค เก่งมากเลยค่ะลูก สนุกไหมขี่เป็นแล้วสนุกไหม
สนุก
แม่น่าจะเอาอีกคันนึงมาแข่งกันเนาะ
เออดีดีดีแม่ไปเอาสิ
ใช่ หนูจะรอเหรอ
จะรอ รอปั่นจักรยานเล่นอยู่เนี่ย
ได้ โอเคงั้นเดี๋ยวแม่ไปเอา เอาแล้วหนูจะไปไหนนะ
จักรยานมันทำไว้
ไปดิงั้นไป กลับไปแล้วเดี๋ยวแม่ไปเอาจักรยานอีกคันนึง
โอเคหนูปั่นหนูกลับไป
เวลาหนูขี่อ่ะ เวลาหนูขึ้นอ่ะกระโปรงอ่ะ โอเค ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบร้อนเออโอเคช้าช้า ช้าช้าๆกับมัน ถ้ามันล้มแบบนี้หนูทิ้งรถได้เลยหนูจะได้ไม่เจ็บตัว ทิ้งแล้วหนูก็กระโดดออกมา เออ ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรนช้าๆสบายๆเออช้าๆตั้งสติให้ได้ก่อน กระโปรงอะไรให้เรียบร้อยก่อนจะได้ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป หนูอย่าเพิ่งเวลาขึ้นนะหนูขึ้นมาอย่างนี้ หนูขึ้นมาอย่างนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวแม่จะสอน ยืนก่อนยืนก่อน ไม่หนูหนูหนูก้าวเข้ามา เหยียบระวัง
อ๋อแบบนี้เหรอ
ใช่แล้วค่อยเอาแล้วก็เอาตูดลูดไปข้างหลัง เข้ามายังยังไม่นั่งยังไม่นั่งหนูยืนก่อนหนูยืนก่อน
ฮะ
หนูยืน หนูยืนโนเอาขาข้ามไปแหละถูกแล้ว ข้ามไป แต่ยังไม่นั่งอาน เอายืนให้ยืนก่อนลูกให้ลูกยืนก่อนแม่จะสอนให้ยืนก่อนยืนกับพื้นเนี่ยสองข้างเลยยืนอย่างนี้ อ่ะเสร็จแล้วนะหนูก็จัดกระโปรงให้เรียบร้อยแล้วก็เอาตูดลูดไปเออเอาให้แบบสบายแล้วค่อย เออใช่
อุ๊ย
อ่ะเอาเอาหลักให้ได้ก่อน
โอ๊ย
ไม่เป็นไรตั้งหลักก่อนเอารองเท้าหลุด ไปเอารองเท้า เอาไปเอารองเท้าแม่จับไว้ให้ นี่มิวมิว เริ่มได้ นั่นแหละ